พี่มั่นใจว่ามันจะไม่ทำให้พี่ผิดหวังนะ
อืม
คราวที่แล้วผมก็เคยบอกไปแล้วนะ
แล้วไม่ต้องห่วงพี่ไม่มีแรงสะท้อนกลับแน่ๆนะอันนี้รถอะไรนะ
น่าเสียแล้วพี่โจ
ดู
เสียอะไร
กล้องต้องแสดงครบหมด พร้อมออกอย่างนี้ป่ะพี่
พร้อมออก
อ่ากล้องอยู่บนรถสักตัวไหมเนาะ
ได้กล้องอยู่ในรถก็เอา
เข้ามาพร้อมชน
รถเนี่ย
อ่าหนึ่งตัวนะ
ไม่ไม่รู้
พี่ ระยะปลอดภัยที่คนจะวิ่งออกเนี่ยเขาจะมี mark ให้บอกตัวเองไหมว่าเขาควรจะวิ่ง
เนี่ยไอ้สี่ห้าเนี่ยวิ่งมาลายนี้เลย
บอกแล้วผมบอกไปแล้ว
ห้าคนนี้รู้ใช่ไหมว่ารถมาแค่ไหนถึงวิ่งอ่ะ
รู้รู้
รู้นะ ไม่เจ้านายผมมารู้พวกคุณไม่เล่นน่ะบอกเขานะไม่รู้ก็ไม่รู้นะ
สิบสองไม่ใช่เหรอเลขสิบสองใช่ไหมที่ตัวเองบอกเขาว่าสิบสองใช่ไหมแล้วก็วิ่งเลย เนี่ยเลขสิบสองตรงขีดสุดท้ายเนี่ย
อ๋อไม่หนุ่มขโมยซีนเพื่อถามมันไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ปลอดภัยไง พี่ๆเดี๋ยว ผมเติมน้ำมันให้เขาหน่อยนะ
พี่มาอยู่นี่พี่มาอยู่นี่
เก้าหนึ่ง
ก็เติมไม่ตังค์เราก็มีไง ให้พี่ก็ได้ค่าโทรศัพท์
ร้อยหนึ่งเลย ร้อยหนึ่ง
แล้วจะหนุ่มให้เขา
เออ
ฟังผมนี่พี่โจ๊กฟังผมนี่
เฮ้ยไม่เหมือนกันเลย
ผมฝากพี่
ยังไงให้กดอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มันมันมี GoPro สองตัวพี่ลิกแล้วมันมีคนกด record
ได้
ตัวนี้ตัวนึง
บอกพี่ไม่ตะโกนบอกพี่ด้วยนะ
ก็ low sound low cam พี่ก็เล่นเลยพี่
เออรัดให้หน่อย รัดให้หน่อย
เอิร์ธเอิร์ธอยู่ไหนเอิร์ธอยู่ไหน
ได้ละ
แปลงว่าง
thank you
โหนี่พี่มีสองตัวพี่จะดูรู้เรื่องไหมเนี่ย
ได้เลย
พี่หนุ่มต่อยเครื่องนึงได้